สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทักษพร อนุรักษ์พฤกษา วันนี้จะนำเสนอบริษัทที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมหมวดธุรกิจบรรจุภัณฑ์ เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในปัจจุบันนะคะมีการเติบโตของเศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรม เช่นสินค้าอุปโภค บริโภค รวมถึงอาหารและเครื่องดื่ม นำมาซึ่งความต้องการด้านบรรจุภัณฑ์มากขึ้น โดยจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท ที พี บี ไอ จำกัดมหาชนค่ะ ข้อมูลทั่วไป บริษัท ที พี บี ไอ จำกัดมหาชน ชื่อย่อหลักทรัพย์ ที พี บี ไอ ประเภทธุรกิจ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์พลาสติก และบรรจุภัณฑ์ประเภทอื่น ๆ ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา บริษัท ที พี บี ไอ เป็นผู้นำด้านการผลิตและส่งออกบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรในประเทศไทย เริ่มต้นจากธุรกิจครอบครัวขนาดเล็ก จนถึงปัจจุบันเป็นผู้ผลิตชั้นนำในระดับนานาชาติ ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมที่จะนำบรรจุภัณฑ์ก้าวไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน วิสัยทัศน์องค์กร ที พี บี ไอ Group จะเป็นผู้นำด้านบรรจุภัณฑ์ที่มีการเติบโตไปด้วยกันกับลูกค้า คู่ค้า พนักงาน ผู้ถือหุ้น และสังคมอย่างยั่งยืน พันธกิจองค์กร หนึ่ง สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี สอง สร้างความมั่นคงให้กับพนักงานและผู้บริหาร สาม สร้างความมั่งคั่งให้กับพันธมิตรธุรกิจ สี่ สร้างความมั่นคงทางธุรกิจและความยั่งยืนให้กับผู้ถือหุ้น ลักษณะการประกอบธุรกิจ ในฐานะผู้นำอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ครบวงจรระดับโลก และมีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล ตระหนักถึงความสำคัญด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตั้งแต่การคิดค้นผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิต ตลอดจนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สามารถตอบสนองการรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการใช้วัตถุดิบที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ บริษัทผลิตบรรจุภัณฑ์แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มบรรจุภัณฑ์ประเภทใช้แล้วหมดไป สอง กลุ่มบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อน สาม กลุ่มบรรจุภัณฑ์กระดาษ สี่ กลุ่มบรรจุภัณฑ์ประเภทสิ่งแวดล้อมและนวัตกรรม หนึ่ง กลุ่มบรรจุภัณฑ์ประเภทใช้แล้วหมดไป ผลิตจากโรงงานสองแห่ง ได้แก่โรงงานสัมพราน และระยอง สามารถผลิตบรรจุภัณฑ์ประเภทถุงพลาสติก โดยใช้เม็ดพลาสติกรีไซเคิลและเวอร์จิน เช่นถุงพลาสติก ถุงขยะ ถุงบีบครีม นอกจากนี้ยังมีถุงแบบหนาและปลอดสารที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สอง กลุ่มบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อน บริการผลิตและจำหน่ายฟิล์มม้วนที่ใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับบรรจุภัณฑ์และอุตสาหกรรมอื่น ๆ โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง นอกจากนี้ยังรวมไปถึงสินค้าประเภทอุปโภคบริโภค ดำเนินการโดย บริษัท ที เอ เค แพคเกจจิ้ง จำกัด เป็นบริษัทย่อยของ ที พี บี ไอ พร้อมการผลิตที่ให้ความสำคัญกับมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัยของอาหาร สาม กลุ่มบรรจุภัณฑ์กระดาษ บริษัทมีโรงงานสำหรับผลิตถ้วย ชาม ฝาแก้วกระดาษ ตลอดจนถุงกระดาษสำหรับอาหาร ประเภทเบเกอรี่ ในอุตสาหกรรมอาหาร ที่ผ่านการรับรองจากหน่วยงานรัฐและเอกชน ดำเนินการโดย บริษัท ที เอ็ม พี แพคเกจจิ้ง ในไทย และ ที พี บี ไอ ยู เค ในสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท ที พี บี ไอ จำกัด มหาชน สี่ กลุ่มบรรจุภัณฑ์ประเภทสิ่งแวดล้อมและนวัตกรรม บริษัทได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้บรรจุภัณฑ์ไปสู่นวัตกรรมที่สามารถย่อยสลายได้ โดยวัตถุดิบทำมาจากพืช ได้แก่ถุงย่อยสลายได้ทางชีวภาพ หรือผลิตภัณฑ์เคลือบสารพลาสติกชีวภาพ พี บี เอส เช่น ถ้วย ชาม และฝาแก้วกระดาษ โดยบริษัทมีพื้นที่การผลิตมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตารางเมตร ครอบคลุมทั้งไทย พม่า ออสเตรเลีย และสหราชอาณาจักร โครงสร้างรายได้ รายได้หลักของบริษัทนะคะมาจากรายได้จากการขายบรรจุภัณฑ์พลาสติก ซึ่งในปี หกหนึ่ง เพิ่มขึ้นจากปี หกสิบ เท่ากับ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองสาม ล้านบาท เป็น สี่พันยี่สิบสองจุดห้าแปด ล้านบาท โดยมีสาเหตุหลักจากการเพิ่มขึ้นของการขายฟิล์ม และการเพิ่มขึ้นของการขายบรรจุภัณฑ์พลาสติกชนิดอ่อนสำหรับสินค้าบริโภคและอุปโภคเพิ่มขึ้น ในปี หกสอง รายได้เท่ากับ สามพันแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าเก้า ล้านบาท ลดลงจากปี หกหนึ่ง เนื่องจากการลดลงของการขายถุงพลาสติกหูหิ้ว รายได้จากการขายอื่น ได้จากการขายเม็ดพลาสติกคอมพาวด์ การขายเครื่องจักรและอะไหล่ รวมถึงขายเศษและวัสดุอื่น ๆ เป็นต้น ปัจจัยความเสี่ยง หนึ่ง ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงตลาดส่งออกหลักน้อยแห่ง ความเสี่ยงคือยกเลิกหรือลดการสั่งซื้อ สาเหตุจากนโยบายและกฎหมายสนับสนุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการบังคับใช้กฎหมายห้ามใช้ถุงหูหิ้วแบบใช้ครั้งเดียว โดยมีการใช้ลดน้อยลง แต่มีการเปลี่ยนไปเป็นการใช้ถุงที่สามารถใช้ซ้ำหลายครั้งได้มากขึ้น สอง ราคาสินค้าของกลุ่มบริษัทที่เปลี่ยนไปตามอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินที่ผู้นำเข้าสินค้าตกลงใช้ในการชำระค่าสินค้า กลุ่มบริษัทมีความตั้งใจที่จะสรรหาลูกค้ารายใหม่ๆ ในตลาดต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาการส่งออก สอง ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ หากผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ไม่สามารถจัดหาเม็ดพลาสติกให้บริษัทได้ในคุณภาพ ราคา และปริมาณที่ต้องการ กลุ่มบริษัทอาจได้รับผลกระทบต่อการผลิตและผลการดำเนินงาน บริษัทได้มีการสั่งซื้อเม็ดพลาสติกจากผู้ผลิตทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมกว่า สิบ ราย เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง สาม ความเสี่ยงจากวัตถุดิบสำคัญ มีราคาผันแปรไปตามราคาซื้อขายของตลาดโลก เนื่องจากความผันผวนของราคาเม็ดพลาสติก บริษัทจึงมีการเจรจาตกลงกับลูกค้าเพื่อปรับราคาขาย สามารถที่จะขอปรับราคาขายได้ตามราคาวัตถุดิบที่เปลี่ยนแปลงไปตามระดับความผันผวนในช่วงเวลา สี่ ความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน บริษัทจะทำสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้าในสกุลเงินต่างๆ ภายใต้วงเงินดังกล่าว ทำสัญญาล่วงหน้าในแต่ละครั้ง จะพิจารณาการทำสัญญาให้ครอบคลุมทั้งรายการซื้อและขายตามสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลา ห้า ความเสี่ยงจากการไม่สามารถเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้การค้า เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยง บริษัทได้เริ่มทำประกันภัยสินเชื่อทางการค้า โดยมี ที เอ เค ที เอ็ม พี เป็นผู้ร่วมเอาประกันภัย ซึ่งครอบคลุมทั้งในประเทศและต่างประเทศ หก ความเสี่ยงจากการเสื่อมสภาพของสินค้า วัตถุดิบและวัตถุดิบระหว่างทาง และวัสดุสิ้นเปลือง มีการเสื่อมสภาพที่ต่ำมาก มีเพียงสินค้าสำเร็จรูปบางส่วน หากมีการรอจำหน่ายเป็นระยะเวลามากกว่า หนึ่ง ปี อาจมีการเสื่อมสภาพและล้าสมัย บริษัทจึงมีการตั้งค่าเผื่อสินค้าดังกล่าวทั้งจำนวน นโยบายการบัญชีที่สำคัญ ด้านการรับรู้รายได้นะคะ ขายสินค้า รายได้จากการขายสินค้า รับรู้เมื่อกลุ่มบริษัทได้โอนอำนาจควบคุมในสินค้าให้แก่ลูกค้าแล้ว กล่าวคือ เมื่อมีการส่งมอบสินค้า รายได้จากการขายแสดงตามมูลค่าที่ได้รับ หรือคาดว่าจะได้รับสำหรับสินค้าที่ได้ส่งมอบหลังจากหักประมาณการสินค้ารับคืนและส่วนลด โดยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ดอกเบี้ยรับ ถือเป็นรายได้ตามเกณฑ์คงค้าง โดยคำนึงถึงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริง เงินปันผลรับ ถือเป็นรายได้เมื่อบริษัทมีสิทธิในการรับเงินปันผล ด้านสินค้าคงเหลือ สินค้าสำเร็จรูป และงานระหว่างทำ แสดงมูลค่าตามราคาทุน ตามวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก หรือมูลค่าสุทธิที่จะได้รับ แล้วแต่ราคาใดจะต่ำกว่าราคาทุนดังกล่าว ประกอบด้วยต้นทุนวัตถุดิบ แรงงาน และค่าโสหุ้ยในการผลิต วัตถุดิบ อะไหล่ และวัสดุโรงงาน แสดงมูลค่าตามราคาทุน หรือมูลค่าสุทธิที่จะได้รับ แล้วแต่ราคาใดจะต่ำกว่า และจะถือเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการผลิต เมื่อมีการเบิกใช้ราคาทุนดังกล่าว คำนวณโดยวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักสำหรับผลิตภัณฑ์ถุงพลาสติก และวิธีเข้าก่อนออกก่อนสำหรับบรรจุภัณฑ์ถ้วยกระดาษ การวิเคราะห์งบแสดงฐานะการเงิน ด้านสินทรัพย์รวม ในปี หกหนึ่ง เพิ่มขึ้นจากปี หกสิบ แปดร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาท หรือร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดสอง และปี หกสอง ลดลงจากปี หกหนึ่ง สามร้อยแปดสิบจุดห้า ล้านบาท หรือร้อยละ เจ็ดจุดห้าห้า โดยการลดลงของสินทรัพย์ในช่วงปีที่ผ่านมา มีสาเหตุหลักมาจากการลดลงของเงินสด จากการที่บริษัทนำเงินบางส่วนไปใช้ในการลงทุนเพิ่มเติม เพื่อขยายและปรับปรุงกำลังการผลิต การเพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ และการลดลงของสินค้าคงเหลือ ด้านหนี้สินรวม ในปี หกหนึ่ง เพิ่มขึ้นจากปี หกสิบ เป็นจำนวน หนึ่งพันแปดสิบแปดจุดแปดแปด ล้านบาท มีสาเหตุหลักมาจากการเพิ่มขึ้นของเงินกู้ระยะสั้นจากสถาบันการเงิน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาท และการเพิ่มขึ้นของเงินกู้ระยะยาวจากสถาบันการเงินเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดสี่สี่ ล้านบาท ซึ่งเป็นการกู้เพื่อใช้ในการลงทุนในการก่อสร้างอาคาร และซื้อเครื่องจักรเพิ่มเติม เพื่อขยายและปรับกำลังการผลิตให้สอดคล้องกับภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งในปี หกสอง นะคะ ลดลงจากปี หกหนึ่ง เป็นจำนวน สองร้อยเก้าสิบสามจุดสองสาม ล้านบาท มีสาเหตุหลักมาจากการนำกระแสเงินสดของบริษัทชำระหนี้สินของบริษัท ด้านส่วนของผู้ถือหุ้นรวม ในปี หกหนึ่ง ลดลงโดยมีสาเหตุหลักมาจากการลดลงของกำไรสะสมจำนวน หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาท เนื่องจากบริษัทมีการประกาศจ่ายเงินปันผลจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทในปี หกหนึ่ง ส่วนในปี หกสอง ลดลงโดยมีสาเหตุหลักมาจากการลดลงของกำไรสะสม เนื่องจากผลประกอบการขาดทุนสุทธิค่ะ การวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน รายได้จากการขายส่วนใหญ่เป็นการขายต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละ ห้าสิบเก้า ถึง หกสิบห้า ของรายได้จากการขาย ในขณะที่รายได้จากการขายในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทในปี หกสิบ เป็น สองพันสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทในปี หกหนึ่ง ในขณะที่ปี หกสอง ลดลงจากปี หกหนึ่ง เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดสาม ล้านบาท ต้นทุนจากการขายในปี หกสิบ หกหนึ่ง และ หกสอง คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองสอง และร้อยละ เก้าสิบจุด หกห้า ของรายได้รวม การลดลงของสัดส่วนต้นทุนจากการขายในช่วงปีดังกล่าว เป็นผลมาจากการควบคุมต้นทุนการผลิตที่ทำได้ดีขึ้น เนื่องจากการได้รับคำสั่งซื้อถุงขยะ ถุง Reusable Soft Loop เพิ่มขึ้น และต้นทุนเม็ดพลาสติกที่อ่อนตัวลงในช่วงท้ายของปี โดยกำไรขั้นต้นจากการขาย ปี หกสอง นะคะ เพิ่มขึ้นจากปี หกหนึ่ง โดยมียอดกำไรขั้นต้นเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่แปด ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ในปี หกหนึ่ง เพิ่มขึ้นจากปี หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท และปี หกสอง เพิ่มขึ้นจากปี หกหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดห้าห้า ล้านบาท การเพิ่มขึ้นของปี หกหนึ่ง มีสาเหตุหลักมาจากค่าใช้จ่ายครั้งเดียว ที่เกี่ยวข้องกับการเข้าลงทุนในบริษัทย่อยที่ประเทศอังกฤษในปีที่ผ่านมา และการปรับด้อยค่าเงินลงทุนในบริษัทในเครือ การเพิ่มขึ้นในปี หกสอง มีสาเหตุหลักมาจากการรับรู้ค่าใช้จ่ายขายและบริหารของ ที พี บี ไอ ยู เค ที พี บี ไอ Paper และ ที พี บี ไอ ออสเตรเลียเต็มปี การวิเคราะห์งบกระแสเงินสด กลุ่มบริษัทมีกระแสเงินสดที่ได้มาจากการดำเนินงาน ซึ่งการเพิ่มขึ้นของกระแสเงินสดในปี หกสอง สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงไปของรายได้ และการผลประกอบการของปีที่ผ่านมา กลุ่มบริษัทมีเงินสดสุทธิใช้ไปในกิจกรรมลงทุน ส่วนใหญ่ใช้ไปเพื่อการลงทุนในที่ดิน เครื่องจักร และอุปกรณ์ เพื่อรองรับการผลิตที่เพิ่มมากขึ้น เพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับการเติบโตของอุตสาหกรรม ให้สอดคล้องกับนโยบาย Transformation ธุรกิจของบริษัท รวมถึงการเข้าลงทุนในบริษัทย่อย ประเทศอังกฤษในปี หกหนึ่ง ส่วนของเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมจัดหาเงินสำหรับปี หกสิบ เป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของเงินกู้ยืมระยะสั้นของบริษัทจำนวน สามร้อยสาม ล้านบาท และการเพิ่มขึ้นของเงินกู้ยืมระยะยาว สถาบันการเงิน เจ็ดสิบสี่จุดห้าหนึ่ง ล้านบาท ในขณะที่มีการจ่ายเงินปันผล สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ปี หกหนึ่ง เป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของเงินกู้ยืมระยะสั้นของบริษัทจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านบาท และการเพิ่มขึ้นของเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันการเงิน เจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดสี่สี่ ล้านบาท ในขณะที่มีการจ่ายเงินปันผลจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท และเงินสดสุทธิใช้ไปในกิจกรรมจัดหาเงินปี หกสอง เป็นผลมาจากการนำกระแสเงินสดของบริษัทชำระหนี้สินของบริษัท ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ